สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอินทรีย์ครับผม วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับมาดูเนี่ย อันนี้ไผ่ซางหม่นนะครับไผ่ซางหม่น นี่ไผ่ซางหม่นครบ1 ปีนะครับ จะสูงขนาดนี้นะครับ นี่ ครับ ดู สูงประมาณ 3-4 เมตรเนี่ยนะครับนู่น 3-4 เมตร นะครับ อันนี้ปลูก ตั้งแต่ เดือนมิถุนาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถึงเดือนมิถุนาแล้วนะครับ ครบเดือนมิถุนาครบกว่าปี อันนี้ 4-5 เมตรนะครับเนี่ยดู นะครับ ก็ ขอพันธุ์จาก กรมป่าไม้นะครับ มา ต้นเล็กๆนะครับ กรมป่าไม้เนี่ย เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ต้นประมาณสัก10 เซนนะครับ สูงประมาณสักไม่ถึง10 เซนด้วยนะครับ อันนี้ประมาณ 4-5 เมตรแล้วนะครับนี่ โตเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ชำกิ่ง มันจะโตเร็วกว่านี้หรือไม่เราก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ปีนี้ก็ซื้อกิ่งมาประมาณ40 กิ่ง นะครับ ก็เอามา ปลูก ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นที่ยังไม่โตนะครับ ก็ เป็นพุ่มเลยนะครับ อันนี้ตัด ก็ ตัดแต่งกิ่ง ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเยอะนะครับ เอาใบออกเนี่ยมันจะไม่ ออกหน่อนะครับ สงสัยจะไม่มีใบสร้างอาหาร นะครับ นี่นะครับ กิมซุงไม่ใช่ ซางหม่นนะครับ นี่ สูงมากนะครับ โน่นกิมซุงอยู่โน่นนะครับ กิมซุงมีหลายกอนะครับ กิมซุง ที่ปลูกนี้ประมาณสัก4 ปีนะครับ4 ปี 5 ปีนะครับ ดู อันนี้กอไม่ใหญ่นะครับไม่เหมือนทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับกอใหญ่มาก โน่นนะครับ กอเบ้อเร่อเลยนะครับ30-40 ลำนะครับ ติดจะ50 ลำด้วยนะครับ ทีนี้ หน่อเขาเยอะมากนะครับนี่กอหนึ่ง นี่ดูหน่อนะครับ นี่หน่อ เดี๋ยวนับหน่อให้ดูนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เอา เจ็ดนี่จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่หน่อมัน แปดนะครับ เก้า 10 11เนี่ยครับ 12 13นะครับ 14นะครับ 14หน่อ นะครับที่ยังไม่โผล่ดินอีก นะครับ เยอะมากเลยนะครับถ้าหน่อ ดูนะครับนี่อันนี้ไผ่กิมซุง นะครับ แล้ว จะ นี่อันนี้ปลูกปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็โอ้ ดูหน่อเขานะครับใหญ่เบ้อเลยนะครับ นี่ นี่ อีกหน่อหนึ่งครับเนี่ย นี่นะครับออกแล้ว แล้ว เราก็ปลูกนะครับ เนี่ย ปลูกมะขามเป็นทิวรั้วนะครับสวยงาม เนี่ย โตแล้วนะครับมะขาม เข้า2 ปีนะครับ นี่ดู ยุงเยอะนะครับ นี่มะขามเข้า2 ปี อันนี้ที่ยาวที่สุดก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับนี่ สูงแล้วนะครับ นี่นะครับ นู่นนั่นนู้นก็มีเป็นประตูเป็นรั้วเป็น นะครับก็ เมล็ดมะขามเปรี้ยว นะครับแล้วก็เอามา โรยโรยโรยนะครับโรย นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เสนอไผ่ซางหม่นนะครับซึ่งปลูก1 ปีนะครับก็โตขนาดนั้น สวัสดีครับ